สวัสดีค่ะร้านรถไถทอเจริญค่ะ วันนี้จะมารีวิว L40 แรงค่ะ จดทะเบียนปี 2562 ค่ะ อุปกรณ์ได้ 3 ชิ้นค่ะ ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทค่ะ 385,000 บาทค่ะ ไม่รวมเช็คสภาพค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ยางดี 4 เส้นค่ะ อุปกรณ์ครบค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0806110653 0806110653 L40 แรงค่ะ จดทะเบียนปี 2562 ค่ะ ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรเบอร์ 0806110653 หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทางร้านเราส่งฟรี 200 กิโลค่ะ ราคาไม่รวมเช็คสภาพอยู่ที่ 385,000 บาท 385,000 บาทค่ะ